สมมุติว่านะฮะถ้าสมมติคุณปลูกถึง 15 ปี 20 ปีนะฮะราคามูลค่าต้นเป็นล้านจริงๆนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่เคยรู้แค่นั้นเองผมเปิดมิติใหม่ให้เกษตรกรไทยรู้นะครับอย่างน้อยๆสำหรับผมผมคิดว่าสิ่งที่เกษตรกรขาดคือคำว่าโอกาสแค่นั้นเอง ไม้ฮวงหัวลี่นี่มันเป็น ไม้พยุงชนิดหนึ่งนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะฮะก็คือมันไม่ใช่พยุงไทยมันแพงกว่าพยุงไทยไปอีก15 เท่านะครับคือพยุงไทยเนี่ยเรารู้กันว่าพยุงไทยเนี่ยราคาแพงเท่าไหร่ พยุงไทยนี่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับไม้ในบรรดาไม้ทุกอย่างในป่าที่เรามีในป่าในประเทศไทยที่เคยปลูกกันมาที่เคยมีกันมานะฮะคิวบิกเมตรละ3 ล้านบาทนะครับแต่ตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยราคาแพงถึง 45-60 ล้านบาทต่อคิวบิกเมตรนะครับหมายถึงแก่นไม้ข้างใน ไม้ชนิดนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่หรือว่าไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยมันเป็นพยุงสายพันธุ์ ที่ถูกกฎหมายนะครับแต่คุณต้องขึ้นทะเบียนก่อนนะฮะมันติดบัญชี2ไซเตสเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่ามันง่ายเหมือนพยุงไทยนะครับพยุงไทยนี่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเลยปลูกไปปุ๊บสุดท้ายส่งออกไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ส่งออกถูกกฎหมายไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกต้นที่ส่งออกต้องผิดกฎหมายทั้งหมดนะฮะต้องลักลอบคราวนี้คุณสบายใจไหมที่คุณต้องทำธุรกิจคุณต้องปลูกพืชที่ต้องลักลอบตลอดเนี่ยมันไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับมันไม่ได้แพงนะฮะต้นกล้าไม่ได้แพงนะครับเราจะปลูกแล้วเราจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราจะนำเงินตราจากประเทศจีนกลับมาสู่เกษตรกรไทยให้ได้นะครับให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา